สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงค่ะ จะบอกว่าตรวจได้มากกว่าเก้าร้อย
นอนนาเวน
รายการเลยนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ตรวจมาแล้วนะคะ
นอนนาเวน นาเวน
แค่สองสัป สองสามสัปดาห์นะคะ เราก็จะรู้ว่าลูกเราเนี่ยแพ้อะไรบ้างนะคะ แพ้ในที่นี้นะคะ ไม่อาหารเนี่ยย่อยไม่ค่อยดีนะคะ ระบบการย่อยไม่ดี แล้วก็จะเป็นในเรื่องของมีผื่นแพ้อาจเกิดจากการกินอาหารที่ไม่ถูกกับลูกเรานะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะที่ดูมานะคะ ค่อนข้างตรงเลย จะบอกว่าเขาจะแบ่งเป็นสามสีค่ะ จะมีสีเขียวก็คือไม่แพ้ สีเหลือง แพ้ปานกลาง สีแดงคือแพ้ควรระวัง สามารถกินได้แต่ว่าไม่ควรกินติดกันเกินไปนะคะ อาจจะแบบทำให้มีการอาการผื่นหรือว่าน้องอาจจะแพ้หนักๆได้นะคะ อย่างเช่นลูกเนี่ยกินผลไม้ทุกทุกอันเลยนะคะ ได้หมดเลย แต่จะมีมีอันนึงที่เขากินไม่ได้ ซึ่งก็คือตรงมากค่ะ คือแอปเปิลน้องเนี่ยจะคายออกมาตลอด กินแอปเปิลก็คายออกมาตลอด เหมือนเนื้อไก่เนี่ยน้องกินไม่ได้ เนื้อหมู คือกินได้แต่กินน้อย อย่างมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่น้องกินเนื้อไก่แล้วก็อ้วกออกมาเยอะมากค่ะ แบบหลังจากกินไปหลายชั่วโมง เพราะว่าเหมือนระบบลำไส้มันมันย่อยไม่ไม่ดีอะค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าลูกเราเนี่ยจะแพ้นี้ตลอดชีวิตระยะยาวนะคะ แต่มันคือในช่วงปัจจุบันของลูกอาจจะแบบหกเดือนถึงหนึ่งปีข้างหน้าก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าในช่วงนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ อาจจะบอกไม่ได้ว่าเราแพ้หรือไม่แพ้อะไร ดังนั้น การตรวจอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้มุกเนี่ยระวังในการกินของน้องมาเวลมากขึ้น เชี่ยวชาญเนี่ยจะโทรมาคุยกับเรานะคะ หลังได้รับผลจะบอกละเอียดมากๆ คุยกันแบบดีมาก สามารถปรึกษาและอธิบายได้หมดเลยนะคะ ว่าลูกของเราเนี่ยแพ้อะไร